สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวต้มกุ้งให้ดูนะคะ แบบง่ายๆค่ะ อย่างแรกนะคะ เริ่มแกะกุ้งค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแช่แข็งไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะแกะยากนิดนึงนะคะ แกะออกแบบนี้นะคะ เหลือหัวกับหางไว้นะคะ แล้วก็เอามีดนะคะทำแบบนี้แล้วก็แกะเส้นสีดำตรงหลังกุ้งออกมานะคะ วันนี้จะใช้กุ้งทั้งหมด 6 ตัวนะคะ แกะแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกตัวค่ะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะใช้มีดทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นสีดำเขาออกมานะคะ ต่อมามาเริ่มหั่นต้นหอมผักชีค่ะ เอาไว้ใส่ข้าวต้มของเรานะคะ หั่นพอดีพอดีนะคะ ไม่สั้นหรือว่าไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตามรูป แล้วก็มาตำกระเทียมค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ ไม่แหลกมาก เราจะเอากระเทียมนี้ไปเจียวนะคะ ให้ข้าวต้มของเรามีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมากค่ะ บุบๆแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวแบบนี้เลยค่ะ เจียวพอให้กระเทียมนะคะ สุกแล้วก็หอมเหลืองมีกลิ่นหอมนะคะ พอกระเทียมสุกแล้วก็ใส่กุ้งที่เราแกะลงไปเลยค่ะ เอาไปผัดนะคะ ให้กุ้งสุก ถ้าสุกแล้วกุ้งจะมีสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันของกุ้งออกมานะคะ อร่อยมากเลย อันนี้กุ้งสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆเติมลงไปอย่างนี้นะคะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่ไข่นะคะ อันนี้จะเป็นมันกุ้งโดนกับน้ำนะคะ จะเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรนะคะ ต้มไปเรื่อยๆเขาก็จะหายไปค่ะ อร่อยเหมือนเดิม ใส่ข้าวลงไปค่ะ เหมือนข้าวไม่ค่อยอยากลงเลยนะคะ <laughs> ข้าวหอมมะลินะคะ ที่เราหุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆข้าวต้มค่ะ แล้วก็คนๆแบบนี้ค่ะ ข้าวที่เป็นก้อนแล้วก็ใช้ทัพพีบี้ๆให้ข้าวมันออกจากกันหน่อยนะคะ ให้ข้าวไม่ติดกัน แบบนี้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่แค่3อย่างนะคะ ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวแล้วก็รสดีค่ะ เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วลงไป1ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวซีอิ๊วนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ อันนี้รอเขาสุกนิดนึงนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ใส่ต้นหอมผักชี ข้าวต้มเราจะเป็นสีแดงเพราะว่าเป็นสีของกุ้งนะคะทุกคน แต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำที่มีมันกุ้งออกมา เรียบร้อยค่ะ ข้าวต้มของเราน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนิดนึงนะคะ ก็มาใส่เป็นพริกไทยนะคะ แล้วก็ปรุงแล้วแต่ใครชอบเผ็ดชอบหวานนะคะ เบนขอเติมพริกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ควันยังออกอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ อร่อยมากทุกคน ข้าวต้มเป็นเมนูที่ทำง่ายและใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ อร่อยจริงๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็บ๊ายบาย